ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของแม่จันนะคะงวดที่ผ่านมาแม่จันคลิปแรกเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับกบโตใหญ่ๆนะคะเพิ่นตีเป็นหนึ่งเก้าห้านะคะเลขออกแปดห้านะคะงวดนี้เพิ่นฝันว่าคนข้างบ้านตายนะคะตายคักตายแน่นะคะจะเป็นโตใดไปฟังไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะงวดที่ผ่านมานะรวยก็บ่ได้ข้อมูลเก่ามาแม่จันฝันคลิปแรกที่ว่าเพิ่นว่าได้กบเนาะเพิ่นได้
ครับ
อืม
กบตัวใหญ่ๆที่เฮาตีกันหนึ่งเก้าห้าว่าน่ะ
ครับผม
มันเลยออกแปดห้าเนาะ
อืม
โอ้ยตีเลขตีเก้าห้าออกแปดห้าแต่ว่าคลิปสุดท้ายแม่จันเพิ่นฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์เนาะหนึ่งเจ็ด
กบก็เก่าเนาะ
อืมอืม
แปด
อืมหนึ่งเจ็ดแปดมันออกเจ็ดห้าเจ็ด
บ่เข้าเด้อของงวดนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันคักฝันแน่อดบ่ได้บ่ให้สัมผัสกะสิบ่เมีย
ห้า
เนี่ย
น่ารวยบ่ลุกเลยคันบ่ให้สัมภาษณ์บ่เมียซั่น
เออ
ว่าสิบ่ให้สัมภาษณ์นี่
แม่แล้วว่าเราฝันคักเนาะก็ตั้งกล้องถ่าเลยแหล้ว
อืม
ฝันนี่หยังแม่ฝันคือว่าฝันคักจนย้านจะได้เอาพระมาใส่คอ
เออเอาฟันมาใส่คอไปแล้วฟันมาอันนั่นเฮือนข้างกัน
เฮียนข้างกันเป็นหยัง
มันตาย ฝันว่ามันตาย
เอ้าเพิ่นเป็นหยังคือตายแม่
จ้าเป็นเอาอันอีมืดมีอีมืดตายพะนะวันนี้ก็เลยย่างไปแล้วไปส่งมึงมึงตายอีหลีที่อีมืดตายอีหลีอีมืดตายอันแสนเต็นตายยังมาคักตายแล้วมันมันหรอตายแล้วเลยเป็นย่านมันนี่มันย่านอีมืดนั่น
ค่ะ
ห้องมาเลยเธอถึงก็โอ้ไปบนเร็ว
เพิ่นหลอกอยู่บ่แม่
ก็หลอกเราเห็นมันว่ามันดีๆอยู่มันคือมาตายนี่แล้วขวัญกับของก็ได้
อืม
อีมืดคือดีๆอยู่มึงคือมาตายอีมืดมึงตายอีมืดแล้ววะเนี่ยนี่นั่นมัน
ตายอยู่เฮียนเลยบ่แม่
แม่นตายอยู่นั่น
ในฝันเพิ่นเป็นหยังจังตาย
บ่ฮู้เห็นตั้งแต่ว่าอีมืดตายแล้วมืดตายแล้วเล่นไปเลยเลยไปส่งเบิ่งตายอีมืดตายอีหลีที่ว่าซั่นอีมืดอีมืดก็บ่ติงตายอีหลีบัดนี้ย้านมันนี่บัดนี้ว่ามันเป็นหยังมันยังตายบัดนี้ขวัญกับของย้าน
จ้า
ห้องบ่ลือถือๆได้ไปเอาหลวงปู่จันดามัน
โอ้จนตื่นจนไหลเลยแล้วเอาหลวงพ่อมาใส่คอจังเศร้าบ่แม่
แม่น แม่นเอาหลวงพ่อมาใส่คอบัดนี้ล้มลงนอนจังได๋ก็บ่หลับคิดย้าน
เพราะว่าเห็นค่าตาติดตาภาพติดตา
อือเห็นคาตาติดตานอนจ่องงองอยู่นี่อีมืดมึงตายอีหลีที่มืดอีมืดมึงก็ยังตายแล้วบ่ฝันตายอีหลีตายอีโหลนี่มันก็ได้ตายแล้วบ่ย้านเขาบัดนี้
อืมในในฝันในย่านค่ะ
แม่นห้องบ่เลยเธอถือ
ย่านจนตื่นจนไหล
ห้องบ่เลยเธอถือไปบัดนี้เออ ว่าอีมืด
อ่าครับ
ว่ามันสิ
แม่ฝันแต่มื้อใดนี่
เมื่อคืนนี่
เอาเกือบมันเข้ามาก่อนนั่นน่ะรวยมาก่อนมันบ่ฝัน
เมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนี่ก็เลยไปเอาพระ หลวงปู่
ดาวมา
จันดานั่น หลวงปู่จันดาพระคำแก้วนั่น
มาแฝนข้อจังนอนได้
ไม่แขวนคอจังนอนได้ ยานไหล
ฝันเป็นจริงเนาะ
เออฝันเป็นจริง
แล้วความเป็นจริงเพิ่นตายไป
บ่เลวนั่นก็เอาลานเนื้อนั่นเดียวเนาะ
เอา
ฝันเป็นจริงนะจนญาตินี่
แม่ได้ไปเว้าเพิ่นฟังบ่
เออว่า บ่
บ่แม่นเพิ่นได้เลขบ่
จัก
อายุเพิ่นจักปีแม่
บ่ได้ถาม อายุห้าสิบหกมันรุ่นแม่ปีหนึ่ง
อืม
แม่เนี่ยห้าสิบเจ็ดมันห้าสิบหก
อาอายุแม่มืดนี่ห้าสิบหก
แม่นห้าสิบหกบ้านเลขที่นั่น สี่สิบแปด
อืม
อืม
บ้านเลขที่สี่แปดนั่นล่ะ
อ่าตัวนี้ตัวงามตัวงาม
แม่มืดตาย อายุห้าสิบหก
แม่นบ้านเลขที่เขาสี่สิบแปด
เลขบ้านสี่สิบแปด
แม่น บ้านเลขที่เขาสี่สิบแปด
ตายอยู่เฮียนเลยแม่นบ่แม่
แม่นตายอยู่เรือนย่านมันเลย
ตายตายใส่เฮียน
ความมันเป็นอย่างนี้ตายอีมืดมึงมึงเป็นอย่างมึงคือตายอีมืดอีมืดล็อกขวดมันย่านเขา
มันมีมันมีสองประเด็นเนาะน่ารวยเนาะ
ห้องมันเลือดเถอะเถอะ
ถ้าถ้าบ่ออกเลขบ้านคือออกอายุผู้ตายเนาะ
อืมแม่นแม่น
แม่นนี่แหละมัน
แต่ว่าผู้ลางคนก็บ่ออกอายุได้ออกพศเกิด
อืม
พศเกิดมันก็ศูนย์สิบ
อืม
บ่
อืม แม่ศูนย์เก้ามันศูนย์สิบ
อ๋อพศเกิดศูนย์สิบ
แม่น
สองห้าสองห้าศูนย์หนึ่ง
แม่นสองห้าศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์
ข้อสิบกับหนึ่งศูนย์
พศสิบ
สิบ
เออพศสิบแม่ก็หนึ่งศูนย์หรือบ่
หนึ่งศูนย์
อืมสองห้าหนึ่งศูนย์หรือบ่พศมัน
เขียนพี่ดอก
พศสิบแม่นั่นศูนย์เก้ามันนั่นศูนย์สิบ
เขียนพี่ดอก สองห้าหนึ่งศูนย์พศ
ศูนย์หนึ่งศูนย์นี่เนาะศูนย์สิบ
แมน
แม่นแล้ว
สองสองห้าหนึ่งศูนย์พศเกิด
อืม มันเกิด สองห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สิบแม่มันเกิดศูนย์สิบไหม
เพราะว่าเคย
ก็ศูนย์หนึ่งศูนย์
เคยฝันเห็นนั่น พ่อบ้านหนูตายนะลูกหนูฝัน มันมันบ่ออกอายุแหมมันออกพศเกิดเรา
อืม
มันออกหาหนึ่ง
แมน
งวดที่มันออกเก้าหาหนึ่งอ่ะมันฝันว่าพอมันตายมันออกหาหนึ่ง
อืม
ออกเราเราเกิดพศหนึ่งหาจังซี่แหม
เออเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเซี่ยวปองตายนั่นก็ออกหนึ่งหาหาหาหนึ่ง
อืม
มันหาสิบเอ็ดปีนะมันตายหาสิบเพิ่นก็เพิ่มให้ปีหนึ่ง
อืมอันอันนี้เลขบ้าน
เป็นหาสิบเอ็ดปี
ตายอยู่บ้าน
แม่ตายอยู่บ้านตายอยู่เฮือนมันแล้ว
แม่จันฝัน ฝันเมื่อคืนฝันรอสิแกล้ง ฝันว่าแม่มืดตายอายุแม่มืดห้าสิบหกปีตายอยู่บ้านบ้านเลขที่สี่สิบแปดพศเกิดสองห้าหนึ่งศูนย์อันบ้านอันนี้หมู่หยังแม่
หมู่ห้า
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 เพิ่น <laughs> เพื่อเพิ่นถาม
ถามกู้ชีพ
สี่สิบแปดหมู่ห้า เว้าเรื่องตายรถกู้ภัยมาสิว่าแม่มืดตายอีหลีหนูก็สิงึดอยู่ดอก
มั่ว
รถกู้ภัยมาหยังไปพุ่นล่ะไปพุ่นล่ะ
รถกู้ภัยแบบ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 มาคือคิวเด้อหวะ
วับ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 เลย
ฮะ
เปิดไฟวูบวูบวาบมา ฝันหน่อยๆฝันส่ำนี้บ่แม่
แม่น เอา
เอ้า
เกิดขึ้นครับ
ไปละไปแล้วกู้ภัยอ้าสรุปใหม่พี่น้อง นั่นรวยเจ้าคือบ่เว้าเจ้าคือให้แต่ข่อยเว้า เอฟ ซี สิลังมาติดตามข่อย
อ่
อ่า
หมดเด้
า
เออนะครับ
อ่านั่นรวยสรุป
สรุปนะครับเลขแม่จันนะครับฝันว่าแม่มืดนะครับเสียชีวิตนะครับ อายุปัญหาสิบหกนะบ้านเลขที่สี่แปดหมู่ห้านะครับพศ สองพันห้าร้อยสิบนะครับเด้อพี่น้อง แนวทางแม่จันนะครับ เอางวดนี้ครับผม โชคมันมาในแนวทางแม่จันนะครับ แห้งฟังๆกันครับ
โอ้ปังปังให้เย็น เอฟ ซี นะบ่เนาะ
เออ
เออ
งวดว่าหันมันฝันว่าได้จับกบเนาะกบตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆเฮาตีหนึ่งเก้าห้าเนาะเลข
เออ เออ
ครับ
ออกแปดห้า
แม่น
อืม
แล้วงวดนี้ใกล้ๆมื้อจังสิมาตามแม่จันอีกเด้อค่ะ
แม่น
เพื่อแม่จันฝันเลขสามตัวเพราะว่าอีกกว่าสิเลขสิออกอีกหลายมื้ออยู่โค้งสุดท้ายจะจะมานำน่ะรวยคือเก่าเด้อค่ะ
เออ อีก แม่น
ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะงวดนี้ออกวันที่สามสิบได้ไหม
ครับชื่อเรื่องไง
เด็กของที่สามสิบเด้
ออกวันที่สามสิบไม่ได้ออกวันที่หนึ่งมันจะมัน
อืม
อ๋อ
จะเป็นของปีนี้
โอ้
ออกวันที่สามสิบ
เด็กของที่สามสิบ
ก็สิมาตามไว้อยู่
วันเสาร์
อืม
เดี๋ยววันเสาร์
อ่าให้ เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอบคุณแม่จันหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะให้เอฟซี
จ้า ขอบคุณค่ะ
โชคหมานนำเด้อค่ะ
โชคหมันเลย เอฟ ซี เอ้ย
ถ้าเข้าฝันจั่งซี้สิออกได้เนาะ
แต่มันถึงแน่เออ ออกแล้วเนาะ
ออกอายุผู้ตายเนาะ
มันมาคนตาย